สวัสดีครับ ปั๊มลม สามสูบนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อแคปิตอลนะครับ ขนาดความจุถังของ มันนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ลิตรนะครับ สามสูบ มาพร้อมกับมอเตอร์มิตซูนะครับซูเปอร์ไลน์ สองแรงนะครับ มือสองอย่างสวยเลยนะครับ ตัวนี้ทำการล้างเช็ค เรียบร้อยนะครับ เกจวัดแรงดัน เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่าง copper เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวทางเราจะปล่อยลมทิ้งนะครับ นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ อย่างสวยเลยนะครับ ตัวนี้จะตั้งตัดไว้ที่หกบาร์นะครับ จะต่อที่หกบาร์ นะครับ แล้วไป ตัด ที่แปดบาร์นะครับ ถือว่าสวยเลยครับ ตัวนี้ ครบชุดนะครับ เป็นมอเตอร์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไฟบ้านทั่วไปครับ ถือว่าครบนะครับ ปั๊มเร็วครับตัวนี้ มันใส่มูเล่ตัวโตไว้ครับ ทำให้ทำงาน ปั๊มเร็วครับ เดี๋ยวใกล้จะตัดแล้วนะ ตั้งไว้ที่แปดบาร์นะครับ ใกล้จะตัดละ นะครับ ตัดเป๊ะเลยนะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ ลิตรครับ มือสอง สนใจทักได้เลยนะครับ สวัสดีครับ